TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท Procter & Gamble Manufacturing ประเทศไทยจำกัด ค่ะคุณผู้ฟัง จากข้อมูลโดยสรุปจากบทความบนเว็บไซต์วารสารสิ่งแวดล้อม ของสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฉบับที่ 2 เมษายนถึงตุลาคม 2563 ยังได้ให้ข้อมูลว่า องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD ได้สำรวจพบว่าในปีคศ 2013 ประเทศต่างๆนะคะ ได้มีทั่วโลกเลยได้มีการออกนโยบายและกฎหมายที่ใช้หลักการ EPR รวมประมาณ 400 ฉบับ ส่วนใหญ่เป็นประเทศในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ และบางส่วนในเอเชียได้แก่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน จีน มากกว่าร้อยละ 70 ออกมาหลังปีคศ 2001 หลังจากที่ OECD ได้เผยแพร่คู่มือการพัฒนาระบบ EPR โดยครอบคลุมการจัดการซากผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ แบ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กร้อยละ 35 รองลงมาได้แก่บรรจุภัณฑ์ซึ่งรวมถึงบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มร้อยละ 17 ยางรถยนต์ร้อยละ 17 รถยนต์ร้อยละ 7 และแบตเตอรี่ตะกั่วกรดร้อยละ 4 ส่วนที่เหลือนะคะร้อยละ 20 กระจายไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆ อาทิ น้ำมันเครื่องใช้แล้ว ผลิตภัณฑ์สี สารเคมี เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ และหลอดไฟ จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ถูกกำหนดใช้หลักการหรือกฎหมายของ EPR นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการบริโภคสูง และมีต้นทุนการกำจัดที่ค่อนข้างสูงด้วย Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน